สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมอีกครั้งหนึ่งโด่งสาธรนะครับ คราวนี้ผมก็มีข้อมูลดีๆและข้อมูลเด็ดๆนะครับที่จะมาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมนะครับสืบเนื่องมาจากผมเนี่ยก็เป็นนักเขียนนะฮะในนิตยสารพระเครื่องสองฉบับมาหลายปีนะครับบอกเลยก็ได้ครับนิตยสาร ศึกษาและสะสมและในคอลัมน์เจาะลึกศึกษากับโด่งสาธรนะครับท่านไปดูหนังสือที่วางเก่าๆมานะครับจนถึงปัจจุบันก็ยังจะมีอยู่นะครับแล้วก็อีกฉบับหนึ่งคือไทยพระนะครับในหัวข้อประสบการณ์และปาฏิหาริย์นะครับดังนั้นผมจึงมีข้อมูลพระเครื่องพอสมควรนะครับผมมีหนังสือเก่าๆเนี่ยฮะอันนี้ที่เห็นอันหนึ่งในในหลายๆสิบเล่มนะครับที่เป็นของเตี่ยผมนะครับเตี่ยผมเนี่ยได้ เป็นนักสะสมพระเครื่องแบบบ้านๆนะครับแล้วก็สะสมนิตยสารพระเครื่องไว้มากมายนะครับผมก็ได้ความรู้จากนิตยสารแบบเนี้ยได้ซึมซับจากเตี่ยของผมนะฮะที่ผมเคยเล่าไปหลายคลิปแล้ว นะครับที่เตี่ยสะสมมาตั้งแต่ประมาณปี สองพันห้าร้อย นะครับ นะครับผมก็สืบต่อจากเตี่ยแล้วก็มีหนังสือแบบนี้หลายเล่มแล้วผมก็นำข้อมูลจาก นิตยสารเหล่านี้มาเขียนนะครับในนิตยสารที่กล่าวมาแล้วก็ให้ความรู้กับทุกท่าน นะครับ มากกว่า สี่ร้อยห้าสิบ คลิปตลอด สาม ปีมานี้นะครับ นะครับโอเคเข้าเรื่องนะครับหัวข้อในวันนี้คือ นะครับการจัดการประกวดพระเครื่องที่ยิ่งใหญ่ในวงการพระเครื่องที่เล่าขานมาจนถึงวันนี้คือการจัดงานประกวดพระเครื่อง ที่จัดโดยธนาคารศรีนครนะครับโดยธนาคารศรีนครนะฮะครบรอบ ยี่สิบห้า ปีนะครับจัดโดย ธนาคารศรีนครนะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูในรายละเอียดกันนะครับ นะครับในรายละเอียดกันหนังสือฉบับนี้ที่เตี่ยสะสมเอาไว้และผมเอามาแบ่งปัน เอ่อวันนี้ขอนานหน่อยนะครับหัวข้อนี้ขอนานหน่อยนะครับเพราะว่าต้องพูดกันแต่จะพยายามให้เร็วที่สุดไม่ให้น่าเบื่อนะครับเราเข้าเรื่องกันเลยนะครับการประกวดพระเครื่องอันลือลั่นนะครับหัวข้อนะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า เรามาดูรายละเอียดกันนะครับเดี๋ยวผมจะเขียนหัวข้อให้สละสวยกันนี้นะครับ ก็ต้อง อ้างอิงถึงหนังสือพระเครื่องฉบับนี้นะครับหนังสือพระเครื่องอาณาจักรพระเครื่องนะครับเป็นหนังสือพระเครื่องเก่านะครับที่ของเตี่ยผมนะครับนะครับหนังสือฉบับนี้นะครับก็พิมพ์แล้วก็ออกมาวางจำหน่ายประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับหลายท่านที่มาดูอาจจะยังไม่เกิดใช่ไหมครับนะฮะตอนนั้นผมก็เป็นวัยรุ่นนะครับ นะฮะก็ อันเนี้ยเตี่ยสะสมนะครับเรามาดูกันว่าหนังสืออาณาจักรพระเครื่องบก.คือพี่ปีชาเอี่ยมธรรมนะครับผมว่าปัจจุบันท่านอาจจะไม่อยู่แล้วนะครับถ้าเกิดยังอยู่ก็กราบขออภัยนะครับ นะครับเป็นบก.นะครับสมัยก่อนเขาก็ไม่ได้พูดถึง นะครับ อะไรมากมายนะครับ ไม่ได้มีอะไรนะ จะเรียบๆ ผมถอยถอยกล้องไกลกว่านี้ไม่ได้นะครับ ไม่งั้นผมจะรีวิวไม่ได้นะครับ เนี่ยผมก็มีบันทึกต่างๆเอาไว้นะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ นะฮะ เรามาพลิกข้างด้านหัวข้อในกันเลยนะครับ แล้วเรามาอ่านไปด้วยกัน ผมจะเอาเฉพาะที่เป็นสาระสำคัญนะครับ สาระสำคัญนะครับ นิทรรศการการประกวดพระเครื่อง การ นิทรรศการการประกวดพระบูชาพระเครื่องและเหรียญ เขาใช้ชื่อแบบนี้นะครับ ผมจะอ่านที่เป็นสาระสำคัญแล้วกันนะครับ อันนี้น่าจะเป็นโดย นะฮะ พี่ปีชาเอี่ยมธรรมที่เป็นบก.เพราะเขาไม่ได้เขียนเอาไว้นะครับ เรามาอ่านพร้อมกัน ผมว่านักนิยม อ่าตรงนี้แล้วกันนะครับ งานนี้แม้นจะไม่ใช่งานระดับชาติ แต่ทว่าเป็นงานระดับช้าง โดยได้รับความร่วมมือ ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานทุกหน่วยตลอดจนนักนิยมสะสมพระเครื่องระดับ เจ้าของลังใหญ่ๆอย่างทั่วถึง ผมว่า นักนิยมสะสมพระเครื่องตลอดนะจนผู้ที่สนใจไม่ควรพลาดโอกาสทองนี้เป็นอันขาด ในงานนี้นอกจากท่านจะได้รับ ท่านจะได้ชมพระเครื่อง ชนะเลิศในงานประกวดแล้ว ในด้าน นิทรรศการยังมีการโชว์ให้ท่านได้ชมพระกุพระเก่าเหรียญนะครับ คณาจารย์เหรียญอาจารย์ต่างๆอีกมากมาย ที่สุดจะพรรณนาได้ทั่วถึง ยิ่งไปกว่านั้นยังได้มีการอภิปรายด้านวิชาการ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เขามีการหลักพิจารณาในประเด็นเก๊แท้กันตรงไหนอย่างไร ซึ่งเป็นความลับที่นักนิยมสะสมพระเครื่องระดับเซียนหวงกันนักหวงกันหนา ก็จะได้นำมาเล่าขานไขให้ทราบกันอย่างไม่ปิดบัง อันนี้สิน่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง เพราะเป็นประโยชน์แก่ผู้ท่านผู้สนใจเป็นอย่างยิ่ง ด้วยประการฉะนี้อาณาจักรพระเครื่อง นะครับ โดยพี่ปีชาเอี่ยมธรรมนะฮะ บก.นะครับ นะจึงสละเนื้อที่ในคอลัมน์รอบสนามทั้งหมดให้ นะครับ ให้กับรายละเอียดจัดนิทรรศการการประกวดพระเครื่องบูชาพระเครื่องและเหรียญคณาจารย์ มีรายการดังละเอียดต่อไปนี้เรามาดูกันเลยนะครับนะครับ เรามาดู หมายกำหนดการกันเลยนะครับนะครับ หลายท่านคงไม่รู้นะครับ เราจะได้รู้กันเลยนะครับ นะฮะเรามาดูกันนะครับอ่า นะครับ หมายกำหนดการนะครับ การ ประกวดในงานนิทรรศการประกวดพระเครื่องพระบูชานะครับ และเหรียญโดยธนาคารนะครับ จัดตั้งแต่วันที่ สิบเก้าถึงสิบแปด นะครับ นะครับนะครับ นะครับ ก็ประมาณ เจ็ด วันนะครับ ปีเดือนกันยาปี หนึ่งเก้า นะครับ วันที่ เก้า และวันที่ สิบ นะครับกำหนดรับ สอง วันนะครับกำหนดรับพระบูชาและพระเครื่องและเหรียญนะครับ รับ สอง วันนะครับ วันที่ สิบเอ็ด คณะกรรมการคัดพระที่เข้ารอบและแสดงพระ นะบูชาพระเครื่องและเหรียญที่สมัครเข้ามาแสดง นะครับแสดงให้ดูนะครับสิบสองและสิบสามนะครับ คณะกรรมการตัดสินพระ พระบูชาพระเครื่องและเหรียญเข้าที่ประกวดทั้งหมดนะครับ นะครับก็คือตัดสินกันเลยนะครับสิบสองและสิบสามนะครับสิบสี่ถึงสิบแปดนะครับสิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ห้าวันนะนิทรรศการการประกวดนิทรรศการพระบูชาพระเครื่องและเหรียญที่เข้าประกวดทั้งหมดนะครับ ก็คือมีการโชว์พระที่ติดการติดรางวัลที่หนึ่ง ไม่รู้ถึงที่สี่หรือเปล่านะครับผมไม่แน่ใจนะครับจะมีการโชว์ตั้งแต่วันที่สิบสี่จนถึงวันที่สิบเก้านะครับโชว์พระเครื่องที่ติดรางวัล ในตู้นะครับนะฮะในตู้ให้ดูเลยว่าที่หนึ่งถึงที่ที่สามหรือที่สี่เนี่ยโชว์ถึงห้าวันตั้งแต่วันที่สิบสี่นะครับนะครับจนถึงวันที่สิบแปดนะครับสิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดนะโทษนะครับถึงสิบแปดนะฮะ นะครับนะครับนิทรรศการพระเครื่องนี้มีการโชว์พระเลยนะครับและวันที่สิบแปดนะครับก็คือจบงานนะครับแจกรางวัลให้กับผู้ชนะเลิศและรับพระคืน เห็นไหมฮะนะครับเรามาดูกันนะครับวันที่เก้างานนิทรรศการนะฮะวันที่เก้าและสิบนะครับกำหนดรับพระกำหนดรับพระเครื่องและเหรียญที่ส่งเข้าเห็นไหมฮะกำหนดรับพระเห็นไหมฮะ แล้วก็สิบเอ็ดถึงสิบแปดนะครับเป็นนิทรรศการการพระบูชาและพระเครื่องและเหรียญทั้งหมดนะครับสิบเอ็ดถึงสิบแปด นะครับอย่างเงี้ยนะฮะคือโชว์นะครับนะครับเรามาดูกันต่อนะครับ วันที่เก้าถึงสิบเจ็ดนะครับก็มีการบรรยายนะครับเป็นนิทรรศการบรรยาย พระบูชาพระเครื่องและเหรียญโดยผู้ชำนาญการในวงการอาจในวงการวงเล็บจะพยายามกำหนดให้ตรงกับวันที่เป็นวันหยุดราชการวันที่สิบแปดวันสุดท้ายแจกรางวัลรับพระคืน การกรรม ประธานจัดงานกล่าวปิดงานนะครับ นะครับนี่เรามาดูรายการประกวดกันนะครับอันนี้ผมจะไปอย่างเร็วๆนะครับนะพระบูชาพระเครื่องเหรียญนะครับอันนี้ประเภทพระบูชาเห็นไหมฮะ มีธารวดีนะครับต่างๆยุคธารวดียุคศรีวิชัยนะครับต่างๆนะครับพระบูชาผมก็จะข้ามๆไปนะครับดูดูหน้าเรามาดูด้วยกันนะครับเนี่ยฮะโหนี่ฮะ เยอะเลยนะครับเป็นพระบูชาทั้งนั้นเลยนะครับยุคลพบุรีก็มีนะสมัยลพบุรีนะครับสมัยศรีวิชัย นะครับ นะครับเชียงแสนนะครับเนี่ยนะฮะ นะสิงห์สามสิงห์หนึ่งเนี่ยครับขนาดต่างๆนะครับพระบูชาเนี่ยนะครับอู่ทองนะครับสุโขทัยครบชุดนะครับ นะครับต่างๆนะครับตรงนี้นะครับผมจะข้ามไปนะครับเขาให้พื้นที่เยอะเลยนะครับต่อมานะ มาจบที่สังกระจายนะครับนะสมัยอยุธยาไม่จำกัดพิมพ์แต่นี้เรามาดูเนื้อผงนะครับนี่สุดยอดของเรานะเนื้อผงก็มีวัดระฆัง นะครับพิมพ์ใหญ่พิมพ์เจดีพิมพ์ฐานแซมเกตบัวตูมมีด้วยนะฮะแล้วเรามาดูบางขุนพรหมนะครับ นะครับ บางขุนพรหมเนี่ยครบทุกพิมพ์นะครับบางขุนพรหมนะพิมพ์ใหญ่เจดีสังกติฐานคู่เกตบัวตูมเส้นได้ฐานแซมสังกติ พิมพ์หูช้างพิมพ์อกคุดนะครับทั้งหมดแปดรายการนะครับเกตชัยโยนะฮะมีเกตชัยโยนะครับเจ็ดชั้นนะครับ นะครับแล้วก็ พิมพ์เล็กหกชั้นนะครับ นะครับหกชั้นก็แสดงว่าทั้งอกอกทะลุอกตลอดคงนะครับมารวมกันนะครับมีอรหังนะฮะ นะครับมีวัดพลับรายการวัดพลับทั้งหมดนะทุกพิมพ์นะฮะมีเจดีย์เล็กบางขุนพรหมนะครับมีปิลันสำปื้มนะครับปักน้ำนะฮะขุนแผนเคลือบวัดใหญ่ชัยมงคลเห็นไหมฮะ เรามาดูเนื้อดินกันนะครับเรามาดูเนื้อดินนะครับเนื้อดินนางพญานะครับทุกพิมพ์นะครับ กุทุ่งเศรษฐีนะครับเม็ดขนุนเห็นไหมมาก่อนนะฮะเม็ดขนุนมาก่อนซุ้มกอนะฮะสมัยก่อนนะครับแพงกว่านะฮะแล้วก็มาซุ้มกอต่างๆแล้วก็มาผงสุพรรณนะครับผงสุพรรณก็แบ่งเป็นสามหน้านะหน้าแก่หน้ากลางหน้าหนุ่มเท่านี้นะขุนแผนบ้านกลางนะครับห้าเหลี่ยมอกใหญ่อกเล็กทรงพลพิมพ์พิมพ์เล็กนะครับ มีพระรอดเรามาดูพระรอดกันนะครับพระรอดนะพระรอดนะครับก็พิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางพิมพ์เล็กพิมพ์ต้อพิมพ์ตื้นห้าพิมพ์นะครับพระจังหวัดลำพูนพระคงพระบางพระลือพระเลี่ยงพระเปิมพระปิตุลีรายการนี้เดี๋ยวผมมีโชว์ไฮไลท์ให้ดูนะครับนะฮะ นะครับอันนี้นะฮะโชว์ไฮไลท์เป็น นะครับเป็นไฮไลท์เป็นพระลือเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ นะครับ แล้วก็วัดตะไกนะครับพระกลิ่งคลองตะเคียนมีนะครับเรามาดูเนื้อชินนะฮะอันดับหนึ่งลางปืนสวรรคโลกเห็นไหมฮะ หลังลายผ้าลพบุรีนะครับท่ากระดานเทลิสนะฮะเทลิสขนนกพระล่วงยืนกุวัดกลางนครปฐมนะครับ นะครับก็พระล่วงหนองแจงมีนะครับแล้วก็ซุ้มเรือนแก้วนครสวรรค์นะครับเรามาดูเนื้อชินกันเนื้อชินเงินกันนะครับเนื้อชินเงินก็หูยานลพบุรีไม่จำกัดกุ กำแพงขาวข้างเม็ดลิ่มผ้ามะปางปุหนังชินราชใบเสมามเหสวนเห็นไหมพิมพ์ใหญ่อย่างเดียวนะครับและประเภทพระปิดตานะครับท้ายย่านนะครับ แร่บางไผ่นะครับแร่บางไผ่นะครับแล้วก็ วัดทองนะครับยันยุ่งนะครับมีวัดหนังยันยุ่งนะครับนะฮะ เรามาดูกิ่งกิ่งมีกิ่งใหญ่กิ่ง บาเกงหนองแสตะกแตนนะครับนะครับผมจะข้ามก็เกรงว่าเดี๋ยวจะมีใครต้องการดูเรามาดูเหรียญหลักๆกันแล้วทีนี้นะครับเบญจนะฮะอันดับหนึ่งเหรียญวัดหนังนะครับมียันสี่ยันห้านะครับยันห้าสำริด ลองมาเลยเห็นไหมตามลำดับเบญจมึงเลยเนี่ยหลวงพ่อกันนะครับ หลวงพ่อคงบางกระพร้อมนะครับหลวงปู่สุข เหรียญหลวงปู่สุขเห็นไหมฮะเหรียญหลวงปู่สุขนะครับ แล้วก็หลวงพ่อฉุยนะครับมาอยู่อันดับห้าต่อไปเป็นหลวงพ่อพุ่มบางโคเห็นไหมฮะผมก็มีนะครับมีนะฮะนะครับหลวงพ่อขาววัดหลักสี่เหรียญหายากเห็นไหมฮะหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับก็มีหลายพิมพ์รูปไข่แม่ครัวนะครับ นะหลวงปู่รอดนะครับวัดทุ่งศรีเมืองนะครับอุบลนะหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบนะครับหลวงพ่อแก้วพวงมาลัยนะครับนะ หลวงพ่อบ่ายวัดช่องลมนะครับหลวงพ่อบ่ายนะฮะหลวงพ่อโสธรหกศูนย์เห็นไหมครับหลวงพ่อโสธรหกศูนย์นะฮะ อ่านะครับหลวงพ่อพิงค์บางประกอบนะครับสิริจันโทนะครับ รุ่นแรกวัดบวร นะบวรนิเวศนะครับบรมนิเวศนะครับเจ็ดห้านะฮะหลวงพ่อเงินบางคลานนะครับรูปหล่อ นะครับมีรูปหล่อแล้วก็จอบเล็กนะครับรูปหล่อแล้วก็จอบเล็กอันนี้มีแค่สองพิมพ์เนาะหลวงพ่อเปลี่ยนวัดใต้นะหลวงพ่อดิ่งบางบัวหลวงพ่อคงสัมปางงามนะครับนี่เรามาดูตรงนี้ไฮไลท์นะครับที่อยากจะบอกเลยนะฮะไฮไลท์ก็คือนะฮะ กติกาการตัดสินดูนะฮะเขาง่ายๆเลยนะกติกากติกาการตัดสินพระบูชาก่อนนะฮะและเหรียญนะครับศิลปะ ดูศิลปะ สองนะครับทรงไว้ซึ่งสภาพเดิมๆนะครับนะไม่มีเซาะแกะนะครับพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยนะครับสมบูรณ์และความสมบูรณ์นะครับสามนะครับ แล้วเรามาดูของ พระบูชากับพระกิ่งนะเขาตัดสินกันยังไงนะครับพระบูชาพระกิ่งนะครับหนึ่งถือศิลปะความงามเป็นหลักเป็นเอกนะครับสองนะครับในกรณีที่มีลักทองเดิมเปรียบเทียบกับพระที่ไม่มีลักทองถ้าศิลป์ ความงามทัดเทียมกันให้ถือคุณค่าของพระที่ไม่มีลักทองเป็นเอก นะครับลักทองเป็นเอกนะเรียบไม่มีลัก ให้ความสำคัญมากกว่านะครับไม่มีลักทองสามกรณีที่พระทัดเทียมกันให้พิจารณาถึงคุณค่าของพระเป็นเอก นะครับคุณค่าของพระเอกก็คงน่าจะเป็นความนิยมผมคิดอย่างนั้นนะครับ นะครับนะครับมาดูตรงนี้กันนะครับพระเครื่อง นะครับการตัดสินพระเครื่องโดยรวม นะครับถือศีลความงาม ขององค์พระเป็นเอกนะครับถือศิลปะเงี้ยความงามและองค์พระเป็นเอกนะครับ โดยไม่แยกพิมพ์เล็กหรือใหญ่นะครับ ในกรณีที่มีลักทองเดิม เปรียบเทียบกับพระที่ไม่มีลักทองถือศีลความทัดเทียมกัน ถ้าศีลทัดเทียมกันนะครับคือพูดง่ายพิมพ์เดียวกันว่างั้นเถอะนะให้ถือเอาคุณค่าของพระที่ไม่มีลักเอาลักเอาเกลี้ยงเกลี้ยงเป็นหลักนะครับ อาจจะหมายถึงว่าลักทองไปบดบังความคมชัดลึก ความละเอียดของพิมพ์พระนั่นเองผมคิดอย่างนั้นนะครับ ในกรณีที่พระลง เหล็กจานเออมีจานนะฮะและไม่ลงเหล็กจานให้ถือศีลความงามเป็นหลักไม่ไม่ถือ ไม่ถือเหล็กจานเป็นหลักว่างั้นเถอะนะถือเอาความสวยเป็นหลักก่อนนะฮะตัดออกไปนะครับการลงเหล็กจานเป็นเรื่องรองดูความสวยเป็นหลักว่างั้นเถอะนะครับ นะครับ ในกรณีพระที่พระกรุ และไม่กลุหรือไม่เข้ากุ เดิมให้ถือศิลปะเอาความสวยเป็นหลัก ศิลป์ความงามเป็นเอกนะครับในกรณีที่พระทัดเทียมกันให้พิจารณาถึงคุณค่าของพระเป็นเอก นะครับ อันนี้ก็น่าจะหมายถึงผมผิดถูกก็ไม่การันตีนะอาจก็หมายถึงคุณค่าของพระ นะครับก็อาจจะหมายถึงความนิยมผมคิดอย่างนั้นนะฮะ สำหรับเหรียญนะครับเรามาดูเหรียญกันนะฮะที่เป็น ข้อความคิดที่จะรู้กันนะมาให้นะครับ ไม่ถือ ไม่ถือห่วงนอกไม่ถือห่วงนอกเป็นเกณฑ์ ในการพิจารณานะครับไม่ถือห่วงนอกเป็นเกณฑ์นะครับ ไม่เข้าใจเหมือนกันไม่ถือห่วงนอกเป็นเกณฑ์ ผมคิดว่าคำว่าไม่ถือห่วงก็คือเอาห่วงออกไปว่างั้นเถอะนะฮะดูที่เหรียญเป็นหลัก ในกรณีที่หูเชื่อมให้พิจารณาศิลป์ ศิลปะเป็นเอกการเชื่อมเป็นรองเห็นไหมแสดงว่าเขาตัดหูออกไปเพราะคงจะหมายถึงหูเนี่ยมันมันหลุดกันได้หูเชื่อมสมัยก่อนมันหลุดกันตลอดนะครับเพราะฉะนั้น จากข้อหนึ่งและข้อสองผมว่า นะครับ หู ห่วงเนี่ยตัดออกไปเลยนะหูนี่ก็คือเอาศิลปะเป็น นะฮะเอาศิลปะเป็นเอกนะครับนะฮะตัดหูออกไปนะครับในกรณีที่เหรียญมีรมดำและกระไหลกับเหรียญที่ไม่มีรมดำและ ไม่มีกระไหล ถ้าศิลป์ถ้าศิลปะความงามทัดเทียมกันคงคุณค่าเหรียญที่ไม่มีลมและกระไหลเป็นเอกนะครับ นะครับเอาเดิมๆเป็นหลักนะครับนะฮะในกรณีที่พระทัดเทียมกันให้พิจารณาถึงคุณค่าของเหรียญเป็นเอก คือทุกอย่างเท่าเทียมกันหมดนะก็ก็น่าจะดูพิมพ์ที่นิยมว่างั้นเถอะนะครับผมคงไม่ผิดนะเนาะนี่เรามาดูนะครับ ประธานกรรมการตัดสินการประกวดพระบูชาพระเครื่องและเหรียญนะครับประธานพระครูสมณะ ผมอ่านถูกพระครูสม สมณญาณนะครับคณาจารย์นะครับ วงเล็บโผเรียนเป้านะครับพระมหาพัลลภปุญญลาโภ อาจารย์เสียคุณเสีย บุตรบุตรประบุตรนะครับอาจารย์เสียในยุคนู้นเลยนะครับ คุณก็นำแซ่ใช้มะลิคุณมะลิสงวนเรื่องนายแพทย์วิโรจน์กรรณสูตรสำหรับการจัดนิทรรศการ นั้น จะมีการบรรยายและโชว์ พระบูชาพระกุพระเก่าและเหรียญทั่วไปอีกด้วยก็คือโชว์ให้ดูห้าวันอย่างที่ผมบอกนะครับอันนี้ก็ต้องขอมอบเครดิตให้กับ บก.คุณปรีชาเอี่ยมธรรมนะครับและนิตยสารทีมงานและนิตยสารอาณาจักรพระเครื่องปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า เกิดกันหรือยังครับผมเกิดแล้วนะครับ เกิดแล้วมาสิบกว่าปีนะครับใบรู้รู้เรื่องนะครับอันนี้ ลายมือเตี่ยผมนะครับเนี่ยเขียนสวยเลยนะครับเขียนไว้เตี่ยก็จะลงไว้ฉบับที่เท่าไหร่นะครับ นะครับ นะครับก็อันเนี้ยนะครับมาดูกันเนี่ยนะครับดีนะฮะโอเคนะครับทีนี้ไฮไลท์คืออย่างนี้ครับอ่าเรามาดูอันนี้ก่อนนะครับนี่อันนี้เลยนะครับอันนี้เลยนะครับ อันนี้นะครับเป็นเหรียญ นะครับ ปัญจ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ผมจำชื่อไม่ได้ว่าปัญจะอะไรนะครับ เดี๋ยวดูข้างหน้าก่อนแล้วกันเนาะอืม ครับ ก็เป็นเหรียญรวมพระพุทธ ห้าพระพุทธนะครับ เป็นเหรียญทองแดงนะครับ ก็มีพระแก้วหลวงพ่อโสธร พระพุทธชินราชอยู่กลางนะครับ อีกสององค์ผมน่าจะเป็นวัดไร่ขิงอีกองค์ผมจำไม่ได้นะครับ มาส่องดูกันนะครับ เนี่ย นะครับ พอจะเห็นไหมครับ นะครับ พระพุทธชินราชนี่พระแก้วมรกตนะครับ เดี๋ยวดูว่าเหรียญปัญจะอะไรผมจำไม่ได้มีคำว่าปัญจะนะครับ นะครับ นะนะฮะ นะครับ หลวงพ่อโสธรก็มีนะครับนะฮะ ห้าเหรียญนี้นะครับ เหรียญทองแดงนะครับ นะครับ เรามาดูกันว่า เดี๋ยวโฟกัสจับไม่ค่อยชัด นะครับ เรามาดูกันแล้วกันพร้อมกันนะครับ นี่นะฮะพระ พระปัญจพุทธา มหามงคลนะครับ นะครับ ก็ ครบรอบ ยี่สิบห้า ปีธนาคารศรีนครนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะครับ ก็ลาภยศสุขสรรเสริญ นะครับ มากมี ทุกภัยโลคาพยาธิบ่มี ภัยลีพินาศอ๋อมีภัยลีพินาศนะฮะ ทุกทิศนะครับ เป็นเหรียญครบรอบ ยี่สิบห้า ปี สร้างโดยธนาคารศรีนครแน่นอนนะครับ นะครับ ธนาคารศรีนครเนี่ย เอ่อ เปิดตัวปี สองสี่เก้าสาม นะครับ บวก ยี่สิบห้า ปีก็จะตกปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ อันนี้ก็มาจัดปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ก็คือเหรียญเนี้ยนะครับ เหรียญปัญจพุทธาเนี่ยนะครับ นะครับ สภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมเก็บไว้นานแล้วนะครับ นะฮะ ก็เป็นเหรียญที่แจกให้กับ กรรมการตัดสินพระเครื่องและแขกผู้มีเกียรตินะครับ ที่ได้รับเชิญมาในงานประกวดในงานนี้ของธนาคารศรีนคร ซึ่งผมมีเหรียญหนึ่ง นะครับ เนี่ยได้นะฮะเหรียญหนึ่งนะครับ แล้วก็ได้รับมาในเวลาใกล้เคียงกับอันนี้ อันนี้คือแจกให้กับกรรมการและแขกผู้มีเกียรติ นะครับ ครบรอบ ยี่สิบห้า ปีในงานจัดงานประกวดงานนี้เลยนะ อ่า ผมมีอันที่หนึ่งให้ดูนะครับ อันที่สองนะครับ อันนี้ไฮไลท์นะครับ ดูกล่องก่อน นะครับ อันนี้กล่อง กล่องที่ใส่รางวัลนะครับ อันนี้เป็นกล่องนะครับ นะฮะ กล่องนะครับ กล่อง นะครับ นะฮะแต่ก่อนก็ยังเป็นเบอร์โทรศัพท์แบบนี้นะครับ นะครับ ทำที่เจริญกรุงนะครับ นี่นะฮะ นะครับ นี่คือบริษัททำ นี่ไฮไลท์อยู่นี่ครับ ไฮไลท์นะครับ นะครับ ไฮไลท์ก็คือนะครับ เดี๋ยวเรามาขยายกันนะครับ จะได้ดูพร้อมกัน ธนาคารศรีนครนะครับ อืม นะครับ นิทรรศการการประกวด พระบูชาพระเครื่องและเหรียญปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ใครที่ติดรางวัลที่หนึ่งเหรียญหรือพระประกวดพวกนี้ที่ติดรางวัลที่หนึ่งแต่ละประเภทจะได้เหรียญจะได้กล่องเงินนี้นะครับนะครับกล่องเงินนี้นะครับกล่องเงินนี้นะฮะ นะฮะเป็นเงินทำได้เงินแท้นะครับ นะครับ นี่ฮะ นะครับ เนี่ยฮะแจกเป็น ที่ระลึก พูดง่ายๆว่าสมัยนี้จะเป็นแจกเป็นหนังสือใช่ไหมในการประกวดแจกเป็นหนังสือบ้างเป็นพระเครื่องบ้างแต่สมัยนู้นสุดยอดที่สุดแล้วครับแจกเป็นกล่องเงินนะครับพร้อมกล่องใบนี้นะครับใส่มานะใส่มาด้วยกัน นะครับใส่มาด้วยกันเนี่ยนะฮะ ติดรางวัลที่หนึ่งอ่ะอย่างอันนี้เรามาดูกันนะครับ นี่ ติดรางวัลที่หนึ่ง อันนี้พระลือรางวัลที่หนึ่งเห็นไหมครับ พระเครื่องจังหวัดลำพูนอยู่ในรายการประกวดเมื่อกี้นะฮะพระลือรางวัลที่หนึ่งก็จะได้อันนี้ไปส่วนที่สองที่สามไม่ได้นะครับ อันนี้นะอาจจะได้เป็นใบประกาศนะครับอันนี้ผมได้มานะครับได้มาจากใครได้มาจากท่านท่านหนึ่งนะครับที่เป็นที่เป็นเจ้าของรางวัลนี้เลยนะครับ ท่านเป็นมือ มือส่งนะครับ พระสายเหนือนะครับถ้าเป็นคนรุ่นเก่า จะรู้ว่าท่านเนี่ยเป็นใครผมขออนุญาตไม่เอ่ยนาม แต่เอาเป็นว่าท่านท่านเนี้ยนะครับได้ แบ่งกล่องเนี้ย แล้วก็เหรียญเนี้ยนะครับ มาให้ผม ผม เรื่องราคาเป็นเรื่องรองนะครับขอให้ท่านแบ่งให้ผมเพราะผมต้องการที่จะสืบสานเกี่ยวกับพระเครื่องให้กับอนุชนรุ่นหลังนะครับท่านก็แบ่งมาให้ผมเสียตังค์ขอแบ่งขอซื้อท่านมาว่างั้นเถอะนะครับพร้อมทั้งเหรียญนี้ แต่คนละวาระกันนะแต่เจ้าของคนเดียวกันนะครับผมได้มานะครับทีแรกได้เหรียญมาก่อนตอนหลังก็มาได้อันนี้นะครับ นะฮะก็เอามานะครับอันนี้ก็คือประวัติศาสตร์อันหนึ่งที่ผมมีประจักษ์พยานทั้งหนังสือรายละเอียดของการจัดนะครับแล้วก็ผู้ที่ติดรางวัลที่หนึ่งนะครับได้อะไรนะครับ นะครับผมขยายไม่ต้องใช้แว่นมึงครับนะฮะ ไม่แว่นก็คงไม่เกิดประโยชน์อะไรเราไม่ได้ดูพระเครื่องนะครับอันนี้นะฮะ นะครับก็ นะฮะก็มาดูกันนี้นะครับ นะฮะ ก็เนี่ยนะครับก็ นะครับ นี่อย่างเงี้ยนะครับนะฮะก็ได้เป็นอย่างนี้ นะฮะก็พระก็คงใส่อันนี้มานะครับ เป็นเป็นเงินแท้นะครับเขาเขามีระบุผมจำได้ว่าเป็นเงิน อ่าระบุเบอร์อะไรไปด้วยนะครับช่างมันไม่เป็นไรนะครับอันนี้ก็มาให้ดูกันนะครับว่า สมัยก่อนเขาเป็นแบบนี้กันนะครับ นะฮะ นะครับก็เจ้าของอันนี้ก็คือท่านเป็นปูชนียบุคคลในวงการพระเครื่องบอกได้เลยว่ารูปของท่าน รูปของ เฮียท่านนี้นะครับเจ้าของกล่องนี้เจ้าของรางวัลนี้ที่แบ่งให้ผมมาเนี่ยนะครับรูปของท่านอยู่ในสมาคมที่พันทิพย์สมาคมใหญ่นะครับ อยู่ที่พันทิพย์แต่ผมขอไม่เอ่ยนามรูปของท่านอยู่ในนั้นนะครับ นะครับอยู่ในนั้นนะฮะ รูปของท่านอยู่ในสมาคมงามวงวานพันทิพย์งามวงวานนะครับรูปของท่านอยู่ที่นั่นท่านมอบให้ผมมาแต่ไม่ได้มอบฟรีขอแบ่งท่านมานะครับเพื่อ ท่านคงเห็นว่าผมให้ความรู้คนนะฮะท่านก็แบ่งผมมาพร้อมกับเหรียญอันนี้ปัญจพุทธานะครับก็หวังว่าเราจะได้ความรู้กันนะครับในการที่จะ ได้รู้ว่าสมัยก่อนเขาประกวดพระกันยังไงเดี๋ยวเรามาเจอหน้าผมหน่อยนะครับครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับก็ นะครับก็ มาเจอหน้ากันนะครับหนังสือฉบับนี้นะครับอาณาจักรพระเครื่องนะครับ นะครับที่ผมเอามาเล่าให้กับทุกท่านฟังนะครับก่อนอื่นก็ต้องกลัวจะลืมนะครับผมขอมอบเครดิตนี้นะครับแล้วก็ขออนุญาตครูบาอาจารย์นะครับขออนุญาตบก.อาณาจักรพระเครื่องนะครับนะครับ พี่ปีชาเอี่ยมธรรมนะครับแล้วก็ คณะนิตยสารคณะทีมงานอาณาจักรพระเครื่องทุกท่านนะครับก็ผมขออนุญาตนะครับ นำข้อมูลของท่านนะครับแล้วก็ให้เครดิตท่านนะครับเอามาให้กับประชาชนและคนรุ่นหลังนะครับเพื่อได้สืบสานตำนานความรู้เกี่ยวกับพระเครื่องก็ขออนุญาต นะครับท่านที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับก่อนอื่นต้องให้เครดิตกับ นะครับตรงนี้นะครับนิตยสารอาณาจักรพระเครื่องนะครับ นะครับก็ นะครับแล้วก็เตี่ยของผมนะครับที่ ได้ซื้อหนังสือฉบับนี้ไว้ให้ผมนะครับ นะครับคาดว่าหนังสือฉบับนี้นะครับจะอยู่ประมาณนะครับ จะอยู่ประมาณปีเดือนสิงหาคมนะครับ อันเนี้ยจัดจำหน่ายประมาณเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับ งานจัดเนี่ยจัดเดือนกันยายนนะครับแต่หนังสือฉบับนี้ออกก่อนเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์การจัดงานนะครับดูจากวันที่ในนี้นะครับ ก็ยกเครดิตให้กับท่านนะครับแล้วก็อันนี้นะครับที่ผมเอามาให้ท่านดูนะครับนะครับพร้อมทั้ง กล่องที่ใส่นะครับกล่องก็เป็นอันนี้นะฮะ นะครับก็เป็นอย่างนี้นะครับใส่มานะครับ นะครับก็อันนี้เอามาให้ท่านดู แล้วก็เหรียญ นะครับ ปัญจพุทธานะครับ หวังว่าท่านผู้ชมนะครับจะได้ความรู้ว่า งานประกวดที่ยิ่งใหญ่และเป็นตำนานที่เล่าขานคนที่เล่นพระเครื่องสะสมพระเครื่องเซียนรุ่นเก่า โดยเฉพาะรุ่นพวกผมเนี่ยนะครับจะพูดถึงงานนี้มาตลอดเวลานะครับว่างานประกวดเนี่ยเป็นงานที่ ถือว่าสมบูรณ์แบบที่สุด เท่าที่มีมาจากประวัติศาสตร์นะฮะแล้วก็เซียนเก่าๆรุ่นเก่าๆมากันหมดนะครับ แล้วก็มีการโชว์พระเครื่องประมาณห้าวันนะครับว่าที่หนึ่งที่สองที่สามเนี่ย โชว์ในตู้เลยนะครับได้ยินข่าวว่ามีการจัดรปภนะครับเพื่อ คุ้มกันป้องกันโจรขโมยนะครับนะครับอาชญากรรมต่างๆเพราะว่ามีพระสมเด็จ ทั้งเบญจภาคีทั้งหมดนะโชว์อยู่ในตู้นะฮะโชว์ถึงห้าวันนะครับก็มีรปภมีผมได้ยินอย่างนั้นเลยนะครับก็เป็นแบบอย่างที่ดีนะครับในการที่จะเป็นเอ่ออาจอาจจะเหมาะ เหมาะหรือไม่เหมาะไม่ทราบนะอาจจะเป็นต้นแบบหรือเป็นแนวความคิดให้กับคนที่จัดงานประกวดพระเครื่องในยุคปัจจุบันนะครับได้นำพิธีต่างๆไปประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมกับงานประกวดพระเครื่องในปัจจุบัน แล้วก็ถือโอกาสเป็นความรู้กับนักนิยมสะสมพระเครื่องคนรุ่นใหม่ที่อาจจะไม่ทราบถึงบรรยากาศ ความเป็นมาของการจัดงานประกวดเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า จัดโดยธนาคารศรีนครนะครับผมก็ขอขอบพระคุณผู้ที่เกี่ยวข้องแล้วก็ธนาคารศรีนครด้วยผมประทานโทษครับผม ไม่ทราบว่า ท่านเจ้าของธนาคารศรีนครในยุคนั้นเป็นชื่อชื่ออะไรนะครับก็ไม่ได้เอ่ยถึงก็ขอให้เครดิตแล้วก็ขอบคุณท่านด้วยนะครับที่เป็นประธานจัดงานแล้วก็เซียนพระในรุ่นเก่าทุกคนและผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับผิดพลาดประการใดกราบขออภัยผมมีความรู้อันน้อยนิดเท่านี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กันนะครับชอบกดไลค์กดแชร์กดไลค์เลยครับกดไลค์เลยอย่าลืมฟังเพลินนะครับ นะครับอาจจะนานหน่อยนะครับก็อย่าลืมมาติดตามกับผมต่อไปนะครับ โด่งสาธรนะครับสวัสดีครับ